อนแรมมาสามมื้อสามคืน
แมนอยู่
เขาบ่ได้กิน
บ่ได้กิน
น้ำบ่ได้อาบ
น้ำบ่อาบจักเทือ
หิวก็หิว
หิวก๋วยเตี๋ยว
อีแก้วแล่ใส่
และใส่
ใส่ทั้งไหนมึงว่า
ใส่ทั้งพี่
อีแก้วแล่ขวา
ขวา ถือว่า
เออ จากนั้นอีแก้วกำลังหัน
กลับหลังหัน
มองไปเห็นอยู่ทั้งโพน
ทั้งโพนจังไหนอันนั้นมันเวที
โอ้ยกูว่าโพนกับโพนน้ำกูไปอย่างเดียวนี่
ขอบคุณค่ะ <laughs> จ้ารู้ว่าเห็นอีหลีค่ะเราหันหลังให้เมื่อกี้นี่
นั่งก็นั่งดีๆเนี่ย
<laughs> ขอเพลงยังแม่
จากนั้น
ขาดเธอขาดใจ ขาดเธอ ขาดใจ
โอ้ยมึงบ่เป็นจังสัน
คนละเพลงบอก ตัวแฟนว่าจังไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังได้
อีแก้วตัดสินใจ ย่างขึ้นมาทั้งพ้น
ทั้งพ้น
ย่างขึ้นมาทั้งพ้น อีแก้วสงสัยเหลือเกิน
สงสัย
สิแมนงูหลามก็บ่แมน
อีหยัง
สิว่าเสือก็บ่แมนทันใดนั้นอีแก้วยอง ยอง ยองเข้ามาใกล้ๆพอดีเห็นใบกระเทาฤาษีอยู่ทั้งหลัง
ว่ามันตายเหรอตีขึ้นนางอยู่ซื่อ
เอาละอีแก้วตัดสินใจ เพิงก็เพิงต่อก็ต่อแตนก็แตนเสือก็เสือทว่าอีแก้วเงือดไม่ออกฟาดลงหลังลูกปูยางเองเลยฟาด
โอ้ยจะผ่าพ่อพักแม่นั่นเนี่ย
ๆเอ้านึกว่าตายแล้ว
ป้าทอ ตายแม่งที่ไหน คนคักๆกันเนี่ย
เบาเบาได้อยู่บ่
มาได้เลยนะให้คนตายเอาเอกสามเอาไม่เอาเล็กมันตีแล้วฮะ
ปู ปูปูปู ปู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 
ไม่งั้นกันเนี่ย
ปูปูปู
อืมเอิ้นหาแม่งจี
ผมเจอคือจังหนูหินอินเตอร์นี่นะ
อย่าสอนเรื่องผมอย่าสอนเรื่องผมกูศูนย์ท่านเช่าอยู่เนี่ย
เป็นหยัง
กูใส่เด็กกู
ท่านสุบ่ต้องศูนย์
อืม
ท่านศูนย์เอาหนึ่งใส่
นั่นละ กูศูนย์อยู่เนี่ยกูใส่เล็กน้อยไปซักพริกขาวกู
แล้วไม่ยังล่ะ
เอาไปตากไปลักน้ำจักหมาผู้ใดไปซักจนบนเรื่องวัดอย่างเนี่ย
มาไปสร้างผมบอก
เออ
ปัว ใส่เก่งในบ่
เอ้ย
<laughs> โอ้
ยัง
ใจแก้วเนี่ย
แก้วเอ้ย
แก้วย่างมาสามมือแล้วแก้วหิวขี้โอ้แก้วหิวเขา
เขา ปูนั้นหูบัดสุยังละลูกแก้วปูนั้นสมาธิปูนั้นพับศีลปั๊มภาวนา
โอ้ปูไม่ย่านที่บอกปัว
แม่นแล้วละลูก เจ้าหูจักตัวมนุษย์เกิดมาเกิดมานี่มีกรรมเบิดทุกคน
เออแก้วมีกำโบ
คือตั้งแก่เกิดมามีกรรม โตเป็นคนตั้งแต่หัวเป็นมา แก้วจะเป็นเขาหล่อเจ้ามาตายเขาแล้วลูกแก้วเอ้ย
ผู้ใดล่ะปู
ปูนังสมาธิปูหูปูเห็นแต่ปูบ่สามารถที่จะบอกให้เจ้าฟังได้
มันคือสัวแท้เออ
แก้ว
ปูปู
หื
ว่าเรื่องกรรมไปฟังไง
คนเฮามันมีกรรมดีและกรรมชั่วและลูกแก้ว
กำกำกำซัวเป็นยังไงปู
กรรมชั่วก็คือกรรมเหลวเสียทรัพย์เสียสิน มึงอยากพูดกรรมดีปะ
กำนี้ยังงูอยู่
กรรมดีนั่นก็คือกรรมนมนะลูกจ๋า
เลยสิ
ฮะ
ปู
ว่าจังไหน
จะคือลามกแท้
มันบ่แม่นแนวนั้นมันบ่แม่นแนวนั้น
ยังสั่น
กำนมกระป๋อง
กำน้ำกระป๋อง
อืม
ปูมื่อนี้มื่อนี้มื่อนี้เขาบ่โดดเวทีบ่ปู
โดดบ่ได้แล้วลูก
เป็นยังคือโดดบ่ได้
เก้ายกขาปูขึ้นปวดคักตอนนี้ไป ขึ้นไปนั่งตรงพ้นนั่นไปเดี๋ยวปูสิซอยเจ้าเอง
ไปสายอี ก ยังมากว่าได้เศร้าเมื่อยนี่ไล่ไปนั่นไล่ไปนี่อยู่เว้ย
เดี๋ยวปูสิแปลงกายเจ้าเป็นหญิงสวยสดงดงามมีพลังอำนาจ
ปูปูบ้านบ้านบ้านเมืองของเขาว่าข่อยงามกว่าหมู่เหรอเด้
ปูจะให้มันงามกว่าเก่า
โอ้
ไอ้ขึ้นไปนั่งตรงพ้นไปลูก
งามกว่าเก่า ได้ไรปูนั่งนี่บ่
ลูกแก้วเอ้ยคนเฮาเกิดมามันมีกรรม กรรมของ หันไปหาแม่มที่ทั้งนั้นนะหันมาข้างหน้าพี่ นางลงพนมมือขึ้น
หันไปข้างหน้าปู
พนมมือขึ้นรับตาลง
อ้า
มันหยังอีบ้าเนี่ย
อ้า
มันหยังละแก้ว
มันเตือนเจ้าของ
ยังยังค้างยังยังค้าง
มันจีออกว่ายิ้มให้เพื่อนเบิ้งนั่นแล้ว
ยังยังค้าง
ยังค้างบ่ปู
เออนางลงพนมมือขึ้นรับตาลง
หลับตาหลบปู
แก้วเอ้ย
จ้า
ให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจภาวนาเอาเด้อ
จ้า
อ่ะบัดเนี่ย โอ้
โอมสมจอยสมจอยสมจอยสมจอ
โอ้ยบัดนั้นกูเห็นหยังดอกเนี่ย
ย ปู
อีหยังอีก
อันสมจอยมันแปลว่าอย่างเหรอ
คือจังสมเนื้อสมหมูนี่ละกูกินอยู่บางแรกนี่นะ
ว้า เจ้าปูปู เจ้าอยากกิน
อยากกินจะกินมึงนั่งก่อนตอนนี้พนมมือขึ้นเร็ว
ว่าไปกินนะเด้อปู
ฝ่ารับฝ่าแล้วปูหนาวพนมมือขึ้น
จ้า
อืม โอม ในถ้ำของพระฤาษีในถ้ำของ
ย่า ย่าย่า
เจ้าแม่เจ้าแม่ เจ้าจังนะเจ้าจังนะ มันเป็นอย่างไรเนี่ย มันเป็นอย่างนี้
ปูจักอันอันอันดิสโก้ปู
แสดงกูยังกูสวดมนต์กูทำมาใส่กู
ปฏิสนมันเหรอ
มันจะมาตุบปูตุบปูตุบปีอย่างนี้ แต่นางร้องพนมมือเขิน
แล้วแล้วกับปูขยักงามแล้ว
โอ้ เสียงฟ้าผ่าเปียง ผ่าเปียง ผ่าเปียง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 
ปูปูปูซอยข่อยแน่เขาอยู่ใต้ขี้ดินนะปู
หลังจากนั้นฤาษีเจ้าก็อบอ่านพระคาถาโดยกุศลที่ทำมาจงเปิดทางให้นางแก้วนางถูกมาโดนแล้วคนเขาลือคนเขาซาเขาเอิ้นดีหน้ามาเหมือนบ้านทั่วเมือง โดยบุญบารมีของนางแก้วที่สั่งสมมาแต่ชาติปางก่อนจึงเปิดรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงของนางแก้วณบัดนี้ สมบัติแก้วนามาฉากนี้มอบหมายหน้าที่กับนางเอกสาวออมแอมละไมแสงทอง
ปู
ว่าจังไหนล่ะลูก
เป็นไปได้จังไหนเจ้าปู
นี่ล่ะ
ปูแก้วคืองามแท้
คือที่ปูเฮ็ดให้เจ้า
ปู
หือ
แก้วงามปะ
อย่าตีแต่กูคักหลายผมไปถามเพิ่นเพิ่นไป โอ
พี่แม่แก้วงามบ่จ้า
้
งามบ่ ถ้างามขอเสียงให้แก้วนะจ้า นึกว่ารับนี้จากเบิดแล้ว ปู
หือ
ปูมาเบิ่งดีแล้ว
อย่าจับปูหลาย
ดีแล้ว ปูก็เห็นได้
หนาว
ปูวางแขนของแก้ว
เป็นยังไงลูกแก้ว
มีแตะตุ่มบักหนาว
ขันบอกเพื่อนตุ้มเขื่อนทอดขากูเป็นตัวแก้วเอ้ย หนาวคือกัน
ว่าแต่ ปูให้ได้จังไหนเจ้าค่ะ รูปร่างของแก้วสวยสดงดงามผิวพรรณของแก้วก็ขาวงามปานหยวกแบบนี้
พอขาจากไหนคุณคนแท้แขนหนึ่งมึงก็คักแล้วไปกันไปนั่งเถอะ
ปูสิว่า ปูก็จะเป็นเบาคักเขาก็เลยเสียหัวว่านางเอกพอกผิว
กูสิบอกให้ฟังลูกแก้ว นั่งลงได้ลูกแก้ว คนเฮาเกิดมามีกรรมจะเป็นเขาหล่อเจ้ามาตายเอาดาบนาเขาแล้วลูก
ปูคือว่าจังสัน
ยามไปอีกสามร้อยเมตรสิพ่อเสือตัวบักใหญ่มันสิกัดเจ้าตาย
เสือ
คันแม่นมึงบ่ตายมึงยามไปอีกห้าสิบเมตรมึงสิพ่อสร้างตัวบักใหญ่ มึงเป็นหยังไงเนี่ย
ย่าน
ประเทศบอกมากว่ายามไปอีกพ่อน่ะเอาลูกแก้วรับตาลงแบบเมื่อมาลูก
จ้าปู ปูเสยังแก้วเนาะ
อันนี้ก็คือลูกแก้ววิเศษ
ว้าว
นี่ล่ะก็คือสิ่งที่หลวงปู่จะมอบให้เจ้า มันคือลูกแก้ววิเศษขันเจ้าที่ใส่ปั้นในเจ้าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาเด้อลูกแก้ว ลูกแก้วขันเจ้าเป็นหญิงสวยสดงดงามแบบนี้ปู่ที่ตั้งชื่อให้ว่าแก้วมณี
แก้วมานี่
ขันเจ้าอยากเป็นชายหนุ่มชายล่างสกัน เจ้าก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาใส่ลูกแก้วดวงนี้
ปูเป็นผู้ใส่ก็ได้ติปู
เป็นผู้ใส่ก็ได้นะลูกแต่ว่าผู้ที่ตั้งชื่อให้ว่าพามณีนะลูกเด้อ
พามานี่
แต่ว่าขันเจ้ายังกลับไปเป็นร่างเดิมร่างเก่าเจ้าเจ้าก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาเด้อลูกแก้ว
ทันใดนั้นเมื่อนางแก้วทราบจังสัน ด้วยความทะเลนของนางแก้ว มันจึงยกลูกแก้วขึ้นอธิษฐานให้พระฤาษีถอดผ้าอังสาออกถอดผ้าอังสาออกด้วยเวทมนต์ของฤาษี โดยเวทมนต์ของแก้ววิเศษ ฤาษีก็ต้องถอดออก
ถ้ากูใส่กูยังหนาวอยู่
อุ้ย
หน่อยน้อย
พิเศษอีหลีตัวนี้
มาจังไดปู
ใส่ละใส่ละอาวุธประจำกายปูอยู่ใส่
มีอย่างมีอย่างก่อน
อาวุธประจำกายอาวุธประจำกายอืม
อาวุธประจำกาย คุณแล้ว
ลูกแก้วเอ้ยปูมีอาวุธประจำกายไว้แต่ให้เจ้าไว้ปกปักรักษา
ไอ้โชคเอ้ย เอาของพิเศษมาให้ปูเนี่ย โอ้ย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  เอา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  ปูจะไหนที่แตกสาวแล้วบัดนี้
แก้วยากอ่ะ
ยานยัง
ยากอันนี้ ใครหักปูนแตก
ปู มันถือทางอยู่บ่นั่น
เอามาถึงข้างที่โชค
ปูก็ใส่ชุดแนวนี้
อ้าวลูกแก้ว ลูกหลานเขาเอามาถวายเฮ็ดบุญหาแม่เขากับปู่มาใช้กระยากแม่เขาไม่ได้อันนี้สงส์แล้วลูก
ปู
อืมเออ เตียดหาแม่มันตี ถึกน้องปู่
หันหลังเนี่ย หันหลังเนี่ย
อืม
มันมันใส่มาได้ทีละ
สุดเมลอนน้องเบียร์ตัวนี้
ไปลูก
ปู
ลูกเอ้ย
ปูนี่มันคือหยังแต่ปู
อันนี้ก็คือมีดอิโต้ยักษ์กับลูกเอาไปแต่เป็นสิ่งของปกปักรักษาเจ้าของละลูกเอ้ย
แสดงว่านี่คืออาวุธประจำตัวของแก้วเป็นมา
แม่นละลูกแก้วไปออกเดินทางไปลูกเขาสิทำทาง
ข้าสันแก้วกราบลาเด้อจ้ะปู
ไปลูกไป
ในตอนนี้ สิบนิ้วยกจอก็กราบลาพ่อปุลสี แก้วมณีขอลาพ่อปู่ฤาษีท่าน ไปจัดการตามที่